สวัสดีท่านชมพู่ เอ้ย ชมพู่ท่าน เอ้ย ท่านผู้ชมเอ้ย
ท่านผู้ชม
ถูกแล้ว นะฮะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราอยู่กับรายการ รายการอะไรล่ะ นะครับ เราอยู่กับ map Blade Ball ใน Roblox นะครับ ซึ่งโอ้โหเมมแค่สลับกับมิโอเรื่อยๆนะ เออ แต่เดี๋ยวอีกไม่นานไอ้นะ เธอเดี๋ยวเราจะได้พ่อ
พ่อจะมา
พ่อโดนสิงมาแล้ว เดี๋ยวพ่อโดนสิงก็จะใกล้จะมาแล้ว
เขาเลิกเขายกเลิก เอ เอฟ เค แล้วนะ
โอเค พร้อมพร้อมพร้อม มา เปิดไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยเลย มาเลยฮะ มา
แหมไอ้ก็เกเกิน
เปิดเปิดผมติดเรียกดาบนี้ว่าดาบโกโจแล้ว อุ้ย มีคนมุกมีมุกกิน เออ ครั้งนี้ผมเปลี่ยนลุคนะครับ นี่ ผมเปลี่ยนเป็นอ่า skill Q เป็น skill ล่องหนนะครับ ผมรู้สึกแบบเห็นแล้วแบบ อุ้ย สนใจดีผมเลยแบบอัพตันเลยด้วยนะ อัพแบบซื้อมาแปดร้อยแล้วก็อัพตัน ผมอยาก เฮ้ย เธอ แช่แข็งโหอยากตึงเลย โอ้
ไม่ค่อยเก่งนะ
บาแบม อือ
เราแค่ตัวเรากาก
ถึงมันจะไม่เข้า มัน มันถึงมันจะไม่เท่ากับโกโจเอโรมุเกนก็เถอะ แต่ว่าแบบเราไม่มีไฮไลท์คลิปอยู่แล้ว เอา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 โอ้โหสารล่องหนไอแมว เอ้ย แต่ฟุ้งฟิ้งบนหัวเขาอยู่อ่ะ เอ้ย มีคนไม่จะหลับ เอ้ยแต่ล่องหนอยู่นานนะ เอ้ย ย่องไปข้างหลัง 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 นี่ หายตัว เฮ้ย เดี๋ยวทำไมหายตัวนานจัง หายตัวนะ หายตัว หายตัว เอ้ย ขอโทษพี่ อย่าพี่ อย่าใจเย็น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 เย็นเย็นเย็นเออเย็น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 ไม่เย็นไม่ร้อนละ
เชื่อเชื่อเชื่อจริง
เชี่ย เออ
มงคลอันใหญ่
รู้เลย เออมงคลอันใหญ่นี่ฆ่าคนหนึ่งแล้วเป็นไงมงคลตึงๆ
มงคล
เอ้ย
มงคลตาย
มงคลภาพตัดเลย มงคลปุ๊บภาพตัดปั๊บ เฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วว่ะเอ้
โอ้ยหลอดหลอดหลอด
ย ลอร์ดวอเดอมอร์เอ้ย
N L N O
เอามาเธอเออเออเอ้ยเธออ้า เรียบร้อย
ทำไมเฮียนี่วิ่งเร็วจังวะ
น่าจะเป็น skill อะไรสักอย่างมั้งอุ้ยเนาะน่ากลัว ผมกลัวนะครับเนี่ยพี่ผมหวาดเสียวเสียวเรื่องตูดเลย
คนใช้ มีคนใช้มุกเก็นด้วยน่ะ
เออมันเขาใช้มุกเกนอย่างโกงอ่ะตายที่แล้วเขาตายเพราะมุกเกนแหละไม่แบบอยู่ต่อหน้าเขาบุ่มโอ้โหไม่ทันเลย เดี๋ยวนะผมเปลี่ยนลุคเป็นเอ่อตอนนี้อุ้ยนั่นว่าละว่าตัวแล้ว ตัวอะไรอ่ะ
I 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 baby blue I yes you
โอ้ยเอาว่ะชิปละผมโอ้ เออ มาพวกมามามาอันนี้วิ่งเร็วน่าจะเป็น skill หรือว่าเป็นแบบเอฟเฟกต์อะไรสักอย่างนะน่าเป็น วี ไอ พี หรือว่าเคยมีถุงเท้า
I I baby blue
เลย ไอ้ลอร์ดวอเดอมอร์ถือว่าจะไม่ได้ชื่อกันแต่เรียกง่ายดิ ลอร์ดวอเดอมอร์ บายบายเบเอ้ย
เจ้า
เป็นไงล่ะ
เจ้า
เป็นไงล่ะ bye bye เบบี้บูมจริงไหม bye bye เบบี้บูม บูมหายไปเลยนะ ไอ้ลอร์ดวอเดอมอร์
เจ้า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 
bye bye เบบี้บูม อิชนะ บูม บูมบูม
มงคลมงคลมงคลอันใหญ่
โอเค เออตั้งมงคลมงคลพลังแห่งมง
มงคลมงคลมงคลอันใหญ่มงคลมงคล
อืม อือ
มงคลอันใหญ่มงคล
อือ อือ
มงคลมงคลมงใหญ่
กดชื่อไม่ได้ทำไมเออ มูลชนะ
มน
อู้ อู้ อู้นะเป็นไงไงลองหนลองหน จะไปตุยตูดเองอ่ะ มาตุยตูดตุยตูด เอ้ยตุยตูด
ไปแล้ว
เอาเธออยู่เหรอ
เจียงเจียงจางจิ
ตุยตุส
เจียงเจียงจางจิ
ตุยตุสตุยตุส
เราฆ่าใครได้คนหนึ่ง
เอ้ยโอ้พอดีเลย
เจียงเจียงจางจิ
เออ เอออย่าเข้ามา อย่าเข้ามาเออ เข้ามาแล้วก็มาหาไอ้ เอ๊ะ
เจียงเจียงจางจิ
มันถุงเท้าไม่ใช่เลย อันนี้มันไปให้อัตโนมัติมั้ง ใช่มั้งโอ้อย่านะพี่อย่าผมกลัวโอเค <laughs> เฮ้ยแล้วทำไมมันสตันสองลูกอืมอืมอืมแต่ละคนแต่ละคนอืมอืมถึงตรงนั้นโอ้อย่ามาผมนะพี่อย่ามาอย่ามาอย่ามาผมไม่เกี่ยวอย่าผมเกี่ยว
อ่าถ้าตัวเขาเป็นสีแดงเนี่ยเขาจะ
ก็บอกไม่เกี่ยวไงเฮ้ยฟังนี่ผมไม่เกี่ยวเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย บอกไม่เกี่ยว บาย
ไป
บายบาย baby บูเฮ้ยเอ้ยยาหยี
ออกไป ออกไป
สองคนสองคนเอ้ยยาหยียาหยีเอาเอายาหยียาหยีเอาบายเบบาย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 
ออกไป เบบี้
เออเออเอาดิไอ้บายบูมเออไม่บูมเออมงคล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 ใหญ่มงคลมาไหมโอ้
บู เออ เออ เออ
มงคลเออเรียบร้อย
พิซซ่าพิซซ่าแรป
รับเลยอะอืมตึงๆ
ก่อนนะ
I am atomic ไม่รู้ เงามืดมั้ง I am atomic โอ้ย
ข้าคือความมืด
ไอคนนี้ไม่มีมุกกินหรือเปล่าวะนี่เออ
ข้าคือความมืด
เออ <laughs> ขาดความมูเดช โอ้
โอ้ชัดเจ
อ่ายาหยีสองคนอีกแล้ว
น
เอาละเอาละเอาละเฮ้ย
มงคลมงคล
อันนี้แบบคู่เดิมหรือเปล่า
มงคลอันใหญ่ไม่รู้อ้าว
อ่ะเอ้ยชนะแล้ว
เออแดกเลย
ง่ายเกิน สองทีเด็ด
เธอต้องท่องใบบีบีบูพร้อมกับมงคลด้วย
เออมงคลบาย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 มงคล
บายบายมงคลอันใหญ่
บายบายอันใหญ่ บายบายเบบี้บูมอันใหญ่ บ๊บบา
มงคลมงคล
เออกูว่าแล้ว แม่มูซาใช้กดรอเลยเออไม่เป็นไรมันเสียงดวงกันฮะเดี๋ยวสิขนาดเล่นยังสังเคงแล้วดูสิดวงจะสังเคงด้วยเปล่า ป่ะ โอเค เป็นคำตอบที่ดี ไอ้เหล่าบอดมอยอะ
หลอด หลอด เอ็น จี ที
เอ้ยแต่ไอ้มูนมูนมันมอนกับอันนี้ก็ชนะสลับกันนี้เอาเฮ้ยไม่ เออ เอออยากมา ร้อยเลย ปุ๊บอ้าว บายเอ้ยบายโอเคบายตามด้วย
ขี้เกียจเล่นมากเลยเนี่ย
ฝีมือตก เมม ตกได้ไงไม่รู้เอ้ยนั่นไงกูว่าแล้ว
ตอนนั้น
ตกอีกแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าฝีมือตกหรือว่าไอ้คนโซ่มันเก่งไม่รู้ ก็นะฮะเป็นไงบ้างนะสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวสำหรับคนที่รออ่าอ่าคุณพ่อโดนสิงนะครับซึ่งโดนอ่าขายประกันโดยอาคาสะนะครับซึ่งก็รออีกสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวคลิป คุณพ่อโดนสิงจะลง อีกสักพักหนึ่งนะครับ
เราเราห้ามเรียกเราสาวไว้ไม่งั้นเราจะติดลิขสิทธิ์เว้ยเราต้องเรียกว่า น้องหัวชมพู
โดนขายประกันโดยน้องหัวชมพูนะครับซึ่งคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฝีมือมึงตกรัวเลยอ้าวว่าไงไอ้ โอ้เฮ้ยโอเคไม่อ้อยโอ้ ไม่ครับพี่ไปละ <laughs>